สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ตรงคิดอีกแล้วนะครับ ผมก็จะมาเก็บเมล็ดคริสตาต้าเนาะ นี่ ฝักสุกๆเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ แดงๆนะครับ นี่เราจะเห็นว่าสีเขาจะเป็นชมพูแดงๆ ส่วนฝักที่ไม่สุกจะเป็นเขียวแบบนี้นะครับ นี่นะ ฝักที่ไม่สุกจะเป็นสีนี้ แต่ถ้าฝักไหนออกสีนี้แล้วนะครับ จับได้เลย เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร เด็ดได้เลยนะฮะ นี่ ชมพูนะครับ ก็คือเด็ดได้ผมเด็ดมาละ จะมี เมื่อกี้เราเด็ดไปเป็นคิดกลมนะครับ คิดกลม ต่อมาจะเป็นคิดไอ้ คิดหนอนเนาะ นี่เราก็เด็ดไป นี่นะครับ ก็ได้มาแล้ว2อัน ต่อมานะครับ มาตรงนี้นะครับ เจออีกฝักหนึ่งเนาะ สีชมพู เด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาเรื่อยๆนะครับ แต่บางอย่างถ้าอยู่ไกลๆอาจจะเอื้อมไม่ถึงไอ้บางตัวนะครับ บางอันเนาะ บางเมล็ด นี่ เก็บอีกนะครับ จริงๆถ้า เราเอาไว้เพาะเองเนาะ ก็น่าจะเยอะอะ เพราะว่า <laughs> ดูดิผมเก็บ ได้เยอะแล้วนะครับ วันหนึ่งเนาะ ต่อวัน เก็บได้ทุกวันนะครับ เขาสุกทุกวันเลย อย่างกับพริกนะ ผมทำไว้เยอะเนาะ ตอนนี้ก็กราฟเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าขายได้ไหม มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็เราชอบของเราก็ทำไปนะครับ ยังไงคิดก็นิยมอยู่แล้วในตลาดนะครับ นี่ ผมวางไว้ ก่อน อันนี้ก็คือผมหักลองหักลงนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่า จะเอาไป เป็นไม้ไอ้มีรากได้ไหมนะครับ ผมก็หักยังไม่รับแกนออกเลย ทิ้งไว้นะครับ ว่างๆเดี๋ยวค่อยมาทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ล้างเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เก็บเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ เจออีกแล้ว นี่ อันนี้ ได้ แต่ก็มีตรงนู้นไกลมากนะครับ ผมเอื้อมก่อน นี่นะฮะ ฝักอ้วนแล้วนะครับ แต่ จะมีตรงนู้นนะครับนะ สองฝักเลย ผมเอื้อมไม่ถึงนะครับ แขนสั้นไป จริงๆแขนไม่สั้น แต่ว่าโต๊ะมันยาว มันกว้างนะครับ ผมก็เลยไปไม่ได้นะครับ เราได้มาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลองกองให้เพื่อนๆพี่ๆดูก่อน นี่นะครับ โอ้เมล็ดเรานะครับ ต่อไป หาเด็ดเพิ่ม ดอกก็ออกทุกวันเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ คู่กันมาปั่นนะครับสำหรับพวกคิดนะครับ แล้วปั่นไปนะครับ เอา ไอ้ด่างไปใส่คิดนะครับ ผมจะเอาพวกด่างเชื้อแรงเนาะ พิงไดมอนด์ทับทิมอะไรเงี้ยนะครับมาใส่ เราก็จะได้ เมล็ดคิดที่ มีเชื้อด่างนะครับ สำหรับถ้าเป็นบางตัวถ้าเป็นตัวทั่วไปก็แนะนำให้ใช้ฟอสเฟตนะครับฟอสเฟต เพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าเอาอะไรใส่กับอะไรนะครับถ้าเป็นพวกโคนมีชื่อเนาะ ผมก็จะทำโคนมีชื่อเยอะเพื่อนๆพี่ๆก็ได้สะสมเยอะนะครับ ถ้าเอาครูการปั่นนะ <laughs> รับรอง มั่ว <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครนะ เมล็ดมั่วไปหมด อย่างนี้เราก็มีเชื้อคิดเราก็ได้เชื้อคิดไปใส่ด่างเราด้วยเนาะ ผมจะเข้าไปเอาตรงนู้นครับตอนนี้ นี่เราเจอ ได้ตรงนี้ได้นะครับ อีกอันนึง ได้มา2แต่ต้องลึกๆนั่นนะสินะครับประเด็น เดี๋ยวผมต้องหยุดคลิปแล้วเพื่อไปหาอุปกรณ์มาเอาดีกว่า นะครับเราค่อยไป ว่ากันอีกทีเนาะ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าต้องใช้2มือนะครับ ดูคิดก่อนดูดอกดูอะไรนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ถ่ายไปหลายรอบ <laughs> เพื่อนๆก็ดูกันเพลินๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ เอาตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่ากระชอนหรือว่าอะไรนะครับ ของผมเรียกว่าไอ้ที่ล้างเมล็ดเนาะ ที่ล้างเมล็ด แล้วก็ เอาเมล็ดใส่นะครับ เดี๋ยวผมเอาเมล็ดใส่ ในนี้ก่อนนะครับ อาจจะคึก คอกๆแคกๆหน่อยนะครับมือเดียว ได้เยอะเลยนะครับอย่างกับเม็ดพริกเนาะ พริกสุกอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราไปเก็บพริกมานะครับ ได้หลายฝักเลย นะครับ อย่างนี้ก็เพาะเพลินๆนะครับถ้าผมไม่เพาะผมก็จะแบ่งขายเนาะ ถ้าเยอะเกินนะครับ นี่ ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูพ่อแม่ใกล้ๆอีกทีนะ นี่นะโหก็ละแทรกมาเรื่อยๆเนาะพวกเนี้ย ผมก็ทำไว้นะครับ แทรกมาแล้วก็ดูสวยดีเนี่ยดอกเห็นไหมครับผมบอกว่าไอ้ดอกเนี่ยชอบออกมาเรื่อยๆเลยผมก็ทำไม่ทันแล้ว เนี่ยเมล็ด เก็บไปบ้างแล้วไอ้ดอกที่ยังไม่โตไม่บานก็มาใหม่ดอกที่ผสมก็มีนะฮะดอกที่จะออกใหม่ก็ขึ้นตุ่มมาเยอะนะครับ ทำเพลินเลยคราวนี้นะ คิดเต็มบ้าน <laughs> แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปล้างเมล็ดเนาะเดี๋ยวผมพาไปดู พวกคิดดีกว่าเนาะพวกคิด ดูอีกแล้วนะครับครั้งที่แล้วก็ดู มาดูคิดกันดีกว่านะครับ นี่นะครับรุ่นที่ผมแพะ <laughs> รุ่นที่ผมเพาะไปเนาะ ปีที่แล้วได้แค่นี้แล้วนะครับ นี่เลื้อยเลยบางอันก็กลมๆไม่เลื้อยนะครับไหนดูนี่อย่างงี้ กลมๆเหมือนไอ้ต้นแม่ที่เราดูกันเมื่อกี้เนาะ ที่เขาออกคูแทรกเรื่อยๆ ก็สวยดีนะครับนี่ก็สวยนะครับ เพียบๆนะนี่กำลังโตเลยนะ นี่ เพียบเลยนะครับ นี่แบบยังไม่แยกก็มีนะครับเต็มเลย เดี๋ยวค่อยแยกว่างๆนะครับ ทำไว้เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ที่เรา คัดไว้รอเข้าโรงเรือนรอมีโรงเรือนก่อนตอนนี้โรงเรือนพังนะครับ นี่อันนี้ก็คือฝนตกใส่เขานะครับพวกคิด หินกระเด็นนะครับ นี่ คิดสวยเลยนะครับแต่ว่า โรงเรือนตรงนี้ไม่มีหลังคานะครับ <laughs> เวลาฝนตกก็น้ำกระเด็นนะครับ น้ำกระเด็น โอเคนะครับ เราก็ดูลูกคิด แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ล้างเมล็ดกันดีกว่าเนาะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เจ้าก๊อกน้ำอยู่กับก๊อกน้ำนะครับ แล้วเราก็เอาเมล็ดเนาะที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ก็เอามาล้างน้ำ วิธีล้างนะครับเราก็เปิดน้ำเบาๆ ไม่ต้องแรงนะครับ แล้วเราก็ล้างนะครับ แล้วก็ แกะข้างกลางตรงนี้นี่จะได้อย่างนี้นะครับ เราก็ล้างน้ำถูถูถูนะครับให้ออก นี่นะครับ มันติดมือเราบ้างแล้วก็ล้างล้างนะครับเดี๋ยวเขาก็หลุดไปนะครับเขาไม่เหนียวไม่อะไรนะครับ หลุดไปเลยนะ นี่ท้ายก็จะเหลือแค่เปลือกอย่างนี้นะฮะ เหลือเปลือก อันนี้ก็คือเราก็ทิ้งเดี๋ยวเราก็หาที่ทิ้งที่ดีเนาะ อย่าไปทิ้งเปื้อนบ้านนะครับเดี๋ยวผมค่อยเก็บที่หลังเนาะผมวางไว้แถวๆนี้ก่อน นี่ฝักเป็นอย่างนี้เนาะ ผมก็จะบิ ข้างกลางตรงนี้นะ นี่ แล้วก็เอานิ้วถูนะครับถูเมล็ดออกมา เล็บขูดขูดนิ้วถูถูไปนะครับแล้วแต่วิธีใครนะ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้ง่ายๆครับ หมด นี่ก็จะเปลือก โอเคเดี๋ยวผมจะขอ ล้างไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมล้างเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ล้างมาเหลือฝักสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะเด็ดนี่ออก แล้วก็จะแหก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เขี่ยเหมือนเดิมนะครับ ล้างน้ำนะครับ ให้ออกให้หมด ให้ได้ทุกเมล็ดนะครับ 1เมล็ดก็มีค่านะครับ อาจจะออกคิดก็ได้นะครับ ตอนนี้ ได้เยอะมาก น้ำเยอะเลยนะครับ วิธีอย่างนี้เราก็ นิ้วเขี่ยก้นนะครับ เขี่ยก้น เขี่ยก้นนะครับ เขี่ยก้นนะครับ ให้น้ำออกไปนะครับ น้ำซึมลงไปนะครับ นี่ น้ำก็จะซึมออก นะครับ ผมก็เขี่ยเขี่ยไปเรื่อย โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ผมล้างมือให้เอี่ยมก่อน นะครับ โอเค ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จะเอาไปไว้ที่ แดดลำไรเนาะรอให้เขาแห้ง อาจจะโดนแดดให้โดนแดดด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับ อย่าโดนแดดแรงมากนะครับ แดดใต้แสลนก็ยังดีนะครับ ในโรงเรือนเรานะครับ วางไว้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ผมเอาไปวางไว้ในโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวเอาถ่ายให้ดูเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นวงสีขาวๆก็คือจุดที่ผมจะเอาเมล็ดมาวางนะครับสำหรับที่เห็นเป็นเส้นขาวๆก็คือผมขีดช็อคขีดมดนะครับ กันไม่ให้มดมาขโมยเมล็ดนั่นเอง เราก็วางทิ้งไว้นะ อันนี้เราก็ รอทิ้งไว้ประมาณสัก นั่นแหละวันหนึ่งครับ แดดวันหนึ่ง ผ่านไปเนาะ แดดใต้แสลน50เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแห้ง แล้วก็ค่อยมา เอาเมล็ดเราจะไปขายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับ อันนี้ของผมก็จะแบ่งขายด้วยนะครับ แล้วก็ จะเพาะเองด้วยเนาะส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะแบ่งขายในเฟซเดิมนะครับ แคคตัสบ้านเฮียนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ไปดูติดตามหรือทัก แชทเพจซื้อในเพจเลยก็ได้นะครับ 150 เมล็ดบวกบวกผมก็จะใส่ไปประมาณ 160 170 180 แล้วแต่นะครับ ผมแถมไปให้ด้วยนะครับ แถมเมล็ดไป ตอนแรกก็บอกว่า 150 ก็จะแถมสัก10 เมล็ด 20 เมล็ดนะครับ ก็คือ 108 107 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาก็ชุดละ 150 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเพจนะครับ หรือว่าจะมาซื้อที่แคคตัสบ้านเฮียก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมให้นะครับ อันนี้ผมก็ทำไว้ล้างทุกวันใหม่สดๆใหม่ๆเก็บทุกวันนะครับ เก็บทุกวันแน่นอนนะครับ ไม่มาเมล็ดค้างเดือนนึงครึ่งเดือนครึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ ใหม่สดจากสวน MM นะครับ เดี๋ยวรอ นะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย